อ่าลืมว่าในตอนต้นนี้จะแนะนำกรรมฐานเพื่อในหลักสูตรกรรมฐาน40เพื่อเป็นความรู้และจะเลือกปฏิบัติแล้กรรมฐานที่ทบพทธเจ้าให้มานี้มี40อย่างอารมณ์ใจของคนถ้าแบ่งเป็นจริตก็มีจริต6อารมณ์ข้นใจ6อย่างให้เลือกกรรมฐานแต่ละกอง แต่ว่าการรมฐานเฉพาะจริตจะว่ากันทีหลังอันนี้อนุสติวันนี้เป็นกองที่สิบวันนี้ถือว่าจบอนุสติคำว่าอนุสติแปลว่าตามนึกถึงมีพระพุทธติเป็นเบื้องต้นจะมีอนาปานุสติเป็นสุดท้ายวันนี้ก็จะพูดกันถึงอนาปานุสปานุสติ ํำว่าอนาปานุสติแปลว่านึกถึงลมให้ใจเข้าออกคือ,อ,อจิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเข้าลมให้ใจออกถ้าตามแบบของมหาสติประฐานสูตรท่านแนะนำว่าเมื่อให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าหายใจออกรู้อยู่หายใจออกอันนี้เป็นเบื้องต้นจะรู้เมียงหยาบ แต่ว่าถ้าสมาธิสูงขึ้นให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อันนี้เป็นเป็นสมาธิที่มีกำลังสูงขึ้นละเอียดกว่าแต่ว่าถ้ากำลังใจเข้าถึงปฐมฌานคำว่าปฐมฌานก็มีสามอย่างอย่างหยาดอย่างกลางอย่างละเอียดถ้ากำลังใจเข้าถึงปฐมฌานอย่างละเอีอยดจะรู้ลมให้ใจตลอดสาย หายใจเข้าตั้งใจจมูกไปถึงศูนย์เหนือสะดือจะรู้สึกตัวหมดหายใจออกตั้งศูนย์เหนือสะดือกระทบเรื่อยมาจาหนาอกจากท่อานาอกถึงจะูกจะลิมเปากอันนี้รู้สึกตัวหมดอย่างนี้เรียกว่าเจออนาปานุสติถ้าขณะใดาย,ยังรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกขณะนั้นชื่อว่าจิตมีสมาธิในอนาปานุสติ เท่าที่พูดมาเมื่อกี้นี้เป็นลีลาของมหาสิธิประานสูตรถ้าเป็นของกรรมฐานสี่สิบกรรมฐานสี่สิบนี่เพราะว่าเป็นกรรมฐานรวมทุกอย่างเป็นทั้งสุขวัสสโกเทวิโชทรพิญโยเป็นสมิธปปตโตเป็นหมดถ้าในมหาสิธิประานสูตรเป็นเฉพาะสุขวัสสโกฉะนั้นการกําหนดรูลมให้ใจเขาออกของ กรรมาฐานสี่สิบมีสามฐานคือว่าเวลาให้ใจเข้าจะรู้สึกว่าลมกระทบที่จมูกและกระทบที่หน้าอกกระทบที่ศูนย์เหนือสะดือเวลาให้ใจออกจะรู้สึกว่าลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกถ้าคนริมที่ปากงุ้มจะมีให้ลมกระทบจมูกถ้าริมพที่ปากเชิดจะกระทบริมที่ปาก ในบางก็รกรรมฐานสี่สิบตั้งเป็นสามฐานนะอย่าลืมว่าให้ใจเข้ารู้สึกกรลมกระทบที่จมูกกระทบที่หน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือให้ใจออกกระทบศูนย์เหนือสะดือดกระทบหน้าอกกระทบจมูกร้อริมฝพิป,ปากเกิดจมูกร้อริมฝีิปากก็ได้แต่ว่าที่สังเกตถ้าริมฝพิปากงุ้ม,มจะกระทบรู้สึกกระทบที่จมูกถ้าริมฝพิปากเชิดจะรู้สึกกระทบที่ริมฝพิปาก ถ้าขณะใดจิตใจรู้ลมให้ใจเข้าใจออกอยู่เวลานั้นชื่อว่าจิตในสมาธินี่เป็นสมาธิในในนานาปานุสติการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกอันนี้ท่านไม่ต้องภาวนาเอากัแค่รู้ลมเข้าลมออกนะแต่ว่าถ้าจะผสมกับกองอื่นด้วยก็ได้ไม่ห้ามนี่เฉพาะอนาาปานุสติ ท่านบอกไม่ต้องใช้คำภาวนาว่าการภาวนานี่มันมีทั้งขุนทั้งโทษ <c oughs> ถ้าขณะใดาจิตสงัดดีมีอารมณ์สงัดเราใช้คำภาวนาควบด้วยดีาวนาควบก็ได้พิจารณาก็ได้เคอใช้ปัญญาคิดพิจารณาก็คืออารมณ์คิดคิดในด้านสมถภาวนายัางยังมรณานุตินึกถึงความตายก็ได้ คิดหนร่างกายเป็นสกายยติฐิคิดรนาากายมีส่วนสัตว์ต่างๆผมผมคนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นก็ได้คิดเนือสุปไปกรรมฐานชีวิตของเราร่างกายทั้งหมดเต็มด้วยความสกปรกโสโครกจริงก็ได้แล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยแต่ว่าการจะคิดหรือไม่คิดหรือภาวนาหรือคิดกระตุนสุนัตอารมณ์ของจิต ถ้าจิตต้องการความสงัดพอสมควรถ้าจิตต้องการในขอบเขตของความสงัดก็ใช้ภาวนาเพราะว่าเวลาที่จิตต้องการภาวความสงัดนั้นไปพิจารณาไม่ได้ถ้าจะพิจารณาจิตมันจะไม่ยอมคิดด้วยก็จิตต้องการสงบเวลาใดที่จิตมีลมต้องการคิดต้องการใช้ปัญญา ก็ให้พิจารณาจะสังเกตได้ว่าถ้าเราพิจารณาจิตจะเป็นสุขอย่างนี้ที่ว่าจิตต้องการพิจารณาถ้าเราแค่ภาวนาจิตเป็นสุขไม่ต้องการคิดอย่างนี้ที่ว่าจิตต้องการสงัด <c oughs> ตอนนี้สําหรับอนาปานุสติถ้าจะว่าจะถึงการระงับริวร์ก็เป็นระงับริวร์ตัวที่สี่คืออุทจะกุขุจะ ที่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านในลำคาญถ้าจะว่าถึ่งกรรมฐานเป็นจริตในใน,ในอารมณ์ฟุ้งใจคือแก้จริตก็แก้วิตกจริตโมหจริตคำว่าวิตกจริตคืออารมณ์ชอบคิดมันชอบคิดนอกรูนอกทางอย่างนี้ถ้าเรียกวิตกจริตเขาครอบงำหรือว,ว่าโมหจริตมีอารมณ์หลงคิดว่า อ,อารมณ์คิดที่ไม่เข้าท่าไม่เข้าทางในเรื่องภายนอกมันเป็นของดีแล้วอย่โมหจริตถ้านาปานุสติก็ใช้กับวิตกจจริตรจมูหจริตจะแก้อารมณ์นี้ถ้าถือว่าเป็นการแก้นิวรณ์ก็ถือว่าแก้อุทจรก,กริจกกรัจกข้อดีสี่เพืออารมณ์ฟุ้งซ่านไม่ทรงตัวตอนนี้การเจริญนาปานุสติ อกรรมฐานกองนี้ต้องถือว่าเป็นกรรมฐานกองใหญ่ที่สุดในกรรมฐาน40มี39กองต้องขึ้นกับอนาปานุสติทั้งหมดไม่ว่าเราจะทำกองไหนต้องใช้ลมให้ใจควบทุกกองถ้าไม่ใช้ลมให้ใจควบจิตจะไม่ทรงความเป็นสมาธิ หรืออาจจะเป็นสมาธิได้แต่ไปสมาธิไม่นานก็สลายตัวหรือไม่เช่นั้นกวอยจะเข้าไปจะทรงตัวไปสมาธิได้ก่อนนานฉะนั้นทุกกองถ้าจะทำกรรมฐานอีกสามทิบเก้ากองก็ต้องรู้ลมให้ใจเขาออกก่อนก็เรียกว่าต้องใช้อนาปานุติกรรมฐานก่อนคือกรรมฐานอนาปานุติกเป็นกรรมฐานงับการฟุ้งซ่านเขาทํากันยังไง เวลาที่เราจะฝึกก็จะเรียว่าความฟุ้งซ่านของจิตเนี่ยมันเป็นของธรรมดาอารมณ์ของจิตเพราะว่าความฟุ้งซ่านเป็นนิวรนคำนี้ว่านิวรนพระพุทธเจ้าทรงแปลงว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทําปัญญาให้ถอยหลังใน,นกหมายความว่านิวรนเนี่ยถ้าเข้าครอบงำจิตเราก็จะกลายเป็นคนไร้ปัญญา นิวรณ์จริงๆมีห้าอย่างคือหนึ่งความรักในวางในรูปสวยเสียงเพราะกิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสหว่างเพศสองอารมณ์ไม่พอใจสามความวง่วงยสี่รมฟุ้งซ่านและนำคารห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้าอย่างนี้ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง เข้ามาแทรกใจในเวลาจเจริญกรรมาฐานเวลานั้นจิตของเราไม่สามารถจะทรงสมาธิได้จิตจะพุ่นวานฉะนั้นเวลาจเจริญกรรมาฐานจริงๆต้องอาศัยอารมณ์สงัดจากนิวอนห้าประการถ้าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นมีวิธีใดบ้างที่เราจะกำจัดนิวอนห้าประการได้วิธีตอบก็ไม่ยาก ว่าถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคามีเพียงใดเราก็ยังไม่สามารถจะตัดนิวรณ์สองข้อต้นได้แค่สองข้อต้นนะยังไงยังไงนิวรณ์ก็ยังมีอำนาจเหลือเหนือเราอยู่หรือถ้าเรายังไม่เป็นพระอาตพผลเพียงใดเราก็ยังไม่สามารถตัดนิวรณ์ตั้งแต่ข้อสามข้อสี่ข้อห้าได้ รวมความว่านิวรณ์ทั้งห้าตัวนี่จะต้องตัดด้วยความเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงฉะนั้นในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงนิวรณ์ก็ครอบงำจิตเราก็ยังไม่มีโอกาสจะตัดในเมื่อเราตัดไม่ได้ทำไงั้งนิวรณ์จะระง,งับก็มีทางเดียวที่เราจะหลบนิวรณ์วิธีหลบนิวรณ์ก็คือว่าไม่นึกถึงชื่อมันเลย มันจะมีอะไรบ้างก็ช่างเพราะมันเราไม่สนใจในมันแต่คําว่าไม่สนใจเนี่ก็ต้องระวังนะเระเดี๋ยวเดียวจิตก็เข้าไปยุ่งกับนิวรณ์เหมือนกันในเราตอนต้นเราคิดว่าเวลานี้เราจะไม่สนใจกับนิวรณ์กรรมฐานที่เป็นศัตรูนิวรณ์เป็นกรรมฐานใจก็คืออนาปานุสติเวลานี้เราต้องการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออก อารมณ์อื่นที่เราคิดเราไม่ยอมคิดเราไม่ต้องการอะไรทั้งหมดความเป็นทิพย์ของจิตใจการท่องเที่ยวไปใพบพต่างๆการระลึกชาติการรู้จิตใจของคนทุกอย่างเวลานี้เราไม่ต้องการเราต้องการอย่างเดียวคือรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกหลังจากนั้นเราก็ตั้งจิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเข้าลมให้ใจออก แต่ก็จงอย่าลืมทั้งๆท,ท,ที่คิดว่าจะไม่สนใจในมันแต่ว่าธรรมชาติของจิตมันคบดิวอมาไหลสงไขกัดคือเราเกิดมาแล้วในหลสงไขยกัดแต่ดัชชาที่เราเกิดมาจิตเราก็วุ่นวายกันิีวอนจะเป็นปกติคือหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเราชอบ อารมณ์ที่ชอบอย่างนี้มันเป็นอารมณ์ของนิวรณ์และริการ 2, ในสองใครทําไม่ถูกใจเราโกรธอาการโกรธความอย่างนี้ก็แปวนอารมณ์ของนิวรณ์รายการในสามพอมุ่งจะทําความดีอย่าคิดแล้วจะทําทงานสักอย่างหนึ่งเพื่อไปงานที่ออกกําลังกายน้อยความง่วงเข้ามาแทรกอันนี้ก็แปวนอารมณ์ขอนิวรณ์ เพราะว่าเราจะคิดกิจการงานและทํางานอย่างใดอย่างหนึ่งต้องใช้ความคิดเราต้องการจะคิดจะวิจัยกิจการงานอย่างนี้ให้มันดีที่สุดเพื่อเื่อจะดีได้แต่ประเดี๋ยวเดียว,ยวอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในนิวรณ์ห้าก็เข้ามาแทรกอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกอันนี้อย่างนี้ก็เป็นนิวรณ์แล้วกับริการที่ห้าเรามุ่งเชื่อด้วยปัญญายอย่างใดอย่างหนึ่งจะเกิดขึ้น มีกิจอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเราควรจะเชื่อได้ใช้ปัญญาพิจนารณาแล้วแต่ประเดี๋ยวเดียวอารมณ์จอนก็เข้ามากเกิดสงสัยว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงมีผลจริงหรือมีผลไม่จริงอย่างนี้ก็เป็นอาการขนีวอนตัวความวาอาการทั้งห้าอย่างนี้มันมีในใจเรามาตลอดทุกทุกครั้งที่มีการเกิด ก็ชีอว่าอารมณ์จิตของเราครบหนีวอนมาเป็นสงไถ่กับอยู่ๆเราจะบังคับให้มันหลีกไปโดยเฉพาะโดยโรวดเร็วก็เป็นไปไม่ได้ก็มีความจะเป็นก็ต้องโต้กับไปทั่วกับไปสู่มาในระยะแรกระยะแรกๆกเราอาจจะแพ้มันมากกว่าชนะถ้าทำหนักๆเข้าเราก็จะแพ้กับชนะเท่าๆกันในที่สุดไอาการชิงขึ้นเราก็ชนะมากกว่าแพ้ ในที่สุดถึงขั้นเราเป็นผู้ชนะตลอดการดังนั้นวิธีปฏิบัติเพื่อการควบคุมจิตท่านทำยังไงในวิสุทธิมรรค,ค่อเวลาสวดกรรมฐานสี่สิบท่านกล่าวว่าอย่างนี้ท่านบอกว่าอันดับแรกถ้าจิตมันฟุ่งซ่านไม่สามารถจะควบคุมได้ถ้าเราจะแค่เอาจิตเข้าไปรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกก็ดี หรือว่าทำให้จิตละเอียดกว่านั้นให้ใจเข้าออกเรารู้ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นเราก็รู้ให้ใจออกยาวหรือสั้นเราก็รู้มันสามารถจะคุมได้ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวหนึ่งอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกี่แสดงว่าจิตเราไม่สามารถจะทรงตัวได้นานนี่การทรงสมาธิหรือว่าการทรงฌานได้นานหรือไม่นานอยู่ที่อนาปาโนสติวิธีปฏิบัติขั้นต้น ท่านบอกว่าให้นับหนึ่งถึงสิบหายใจเข้าหายใจออกนับว่าหนึ่งเราจะนึกนับในใจก็ได้จะขยับนิ้วมือก็ได้ถ้าจะมีก้อนครูดก้อนทรายก็กนหนาหายใจเข้าหายใจออกรอบแรกยิบก้อนครูดก้อนทรายวางไว้หนึ่งเม็ดก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าจะถนัดหายใจเข้าหายใจออกนับวัในหนึ่งหายใจเข้าหายใจออกนับวันสอง อันนี้เป็นคู่ตน้นแล้วกลับมาใหม่ให้ใจเข้าใจออกนับมาหนึ่งให้ใจเข้าใจออกนับมาสองให้ใจเข้าให้ใจออกนับมาสามแล้วขึ้นต้นใหม่ให้ใจเข้าใจออกนับหนึ่งสองสามสี่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่หกอย่างนี้จะเรื่อยไปสุดแล้วจะว่ามันจะไปเผือตรงไหน ตอนนี้วิธีปฏิบัติจริงๆถ้าทําแบบนี้รู้สึกว่ามันยากก็เลยทดสอบการปฏิบัติมาแล้วนะถ้านับตามแนววิสุทธิมัติยากก็จงอย่าลืมนะว่าขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้าลม,ลมหายใจออกและขณะใดที่รู้การนับเวลานั้นจิตเป็นสมาธิคำว่าสมาธิไม่ได้หมายความว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งหมดไม่ใช่หลับ สมาธิที่แปลว่าการตั้งใจเราตั้งใจรู้การนับรู้ตั้งใจรู้ลมหายใจเขาออกขณะใดที่ทรงจิตใจยังทรงอยู่ในการตั้งใจที่เรากําหนดไว้เวลานั้นชื่อว่าจิตมีสมาธิเท่าที่เคยปฏิบัติกันมาเขาทาง่ายกว่านี้อันดับแรกใช้กำหนดบังคับใจเลยว่าเราจะนับหนึ่งถึงสิบ หายใจเข้าาใ,ใจออกนับเป็นหนึ่งหายใจเข้าาใ,ใจออกนับเป็นสองเรื่อยไปจนถึงสิบแล้วก็ตั้งใจว่าถ้ายังไม่ถึงสิบเพียงใดถ้าจิตใจมันฟุ้งซ่านไม่คิดโน่นคิดนี่เข้ามาแทรกแทนเมื่อรู้สึกตัวเราจะไม่นับต่อเราจะขึ้นต้นใหม่ขึ้นต้นใหม่นับหนึ่งจนกว่าจะถึงสิบ ถ้าถึงสิบจิตเริ่มฟุ้งซ่านก็เลิกเสียได้แล้วพอใจตอนนี้ถ้าหนึ่งถึงสิบจิตยังไม่ฟุง้งซ่านแลรวก็นับเรื่อยไปถ้าฟุง้งซ่านมาครับไม่ไหวเราก็เลิกถือว่าได้กําไรถ้านับถึงถึงสิบคิดว่าพอทุนกับเราที่ต้องการถ้าัาเอิญมนเลยสิบขึ้นไปแล้วครั้นี้ยังไม่ต้องกําหนดไม่พยายามควบคุมวิธีการนับหนึ่งถึงสิบให้มากที่สุด ทำให้นานๆหลายๆวันถ้านับหนึ่งถึงสิบได้ครบจิตไม่ฟุ้งซ่านก็นับหนึ่งถึงสิบใหม่แล้วนับสิบเ็ดสิบสองถึงยี่สิบก็ได้เอ้ยใหม่ๆจริงๆแค่หนึ่งถึงสิบไม่ต้องสู้กันไปสู้กันมาอาจจะตั้งตั้งต้นบ่อยๆทั้งนี้ถ้ารรดยาญยาโยงพระรบรัษั์ทุกคนพระทุกท่านตั้งใจทำอย่างนี้นะเอาจริงๆทุกวัน ต่อนหลับนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ถ้ามันเกินสิบก็ดีตามใจมันถ้ายังสบายเราไม่เลิกถ้าจิตมันเกิดฟุง้งซ่านแล้วก็เลิกตอนตื่นเช้ามืดตื่นขึ้นมาใหม่ๆนับหนึ่งถึงสิบทั้งนี้ก็ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าซะก่อนต่อไปไม่กี่วันนักไอ้วันต้นๆมันก็สู้ไปสู้มาแค่หนึ่งสิบต้องสู้กัน มันจะคิดอย่างอื่นต่อไปจิตมันชินนับหนึ่งถึงสิบก็แล้วจิตก็ไม่ไปไหนถึงยี่สิบก็แล้วจิตไม่ไปไหนถึงสามสิบก็แล้วไม่ไปไหนเข้าที่เคยทดลองตั้งแต่หนึ่งถึงสองสามร้อยเนี่ยมันยังอยู่ถ้าทําได้อย่างนี้ชื่อว่าการทรงสมาธิของทุกท่านอะดีมากยันเวลาที่ใช้กําลังที่กุญญาเห็นผีก็ตามมีเทวดาเห็นรกสวัรคก็ตาม ถ้าจะไปไหนก็ตามจิตจะส่งตัวถ้าจะคุยกับเทวดาคุยกับนางฟ้าคุยกับพระพรหมคุยกับพระอริยเจ้าคุยกับพญายมือคุยกับใครก็ตามมันจะอยู่ได้เป็นชั่วโมงมไมง่จะไม่เคลื่อนจะไม่เลื่อนไปไหนนี่เป็นการฝึกการส่งตัวเพราะอนาปานุสติถ้าเราสามารถส่งตัวได้ ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยนับไปด้วยเวลานั้นจิตไม่ฟุ้งซ่านจิตคงการนับรู้ลมหายใจเข้าออกแต่ว่าบังเอิญมีเสียงแทรกเข้ามาเป็นเสียงวิทยุเสียงโทรทัศน์เสียงคนพูดเสียงคนร้องเพลงก็ตามเสียงสุนักเ่าก็ตามเวลานั้นปรากฏเราไม่ดําคาญในเสียงขณะนั้นเพิ่งทราบว่าจิตเราอยู่ในวัมงฌาน ทั้งนั่งที่รู้ลมหายใจก็ออกเส้นที่นับอยู่ั่นแหะถ้าเกิดไม่รำคาญในเสียงามาจิตก็จิตอยู่อยู่ในขั้นปฐมฌานฌานที่หนึ่งถ้าเรานับไปนับไปนับไปเจอจิตมีความสุขขึ้นสุขขึ้นจิตมันหยุดนับเฉยๆจิตมีความสุขขออสายสดชื่นอย่างนั้นเป็นอาการที่ของฌานที่สอง้อต่อไปถ้านับไปนับไปจิตหยุด หยุดหยุดการนับจิตมีตัดความสดชื่นทิ้งมีความสุขมากทิ้งไปมีการทรงตัวเฉยๆหูดินเสียงไ่หน้าขงังไยนอกน้อยแล้ร่างกายที่นั่งอยู่และนอนอยู่ตามรู้สึกตึงเป้งคล้ายๆก็บไขมัดจะจับให้ทรงตัวตรงตรงๆๆๆๆมีการเครียดทางร่างกายแต่จิตเป็นสุขอย่างนี้แปลการค้นชาติสาม เวลานี้จะรู้สึกลมหายใจเนี่ยเบามากจะรู้สึกน้อยเต็มทีแต่ถ้าทำไปทําไปถ้าจิตหยุดหยุดพอหยุด,ยดนับแล้วจิตสงัดลมหายใจเบาลงเบาลงเบาลงจิตมีความสูงมากจิตตั้งทรงตัวมากในที่สุดไม่รู้สึกลมหายใจเขาออกและก็ไม่รู้การสัมผัสของภายนอกสุกนัขจะเหา่าจะหอนเสียงอะไรเสียงจะดังคนจะพูดตึงตังครงคราม ไม่รู้ทั้งหมดแต่ว่าไม่หลับมีความรู้สึกตัวเต็มบริบูรณ์ข้างในสว่างจ้ามีความสุขมากจิตเป็นหนึ่งไม่เคลื่อนไหวอย่างนี้แปราการของฌานทีสี่นี่เป็นลักษณะของอนาปานุสติแล้วก็คุณสมบัติของอนาปานุสติมีมากเวลาจะหมด ว่าถ้าใครฉลาดแล้วว่ามีการคล่องตัวในอะนาปานสติให้คล่องจริงๆสามารถจะเข้าฌานได้ทุกเวลาตามที่เราต้องการจะเป็นเวลาหิวข้าวอุจจาระปัสสาวะแม้แต่เดินเข้าโซนอุจาระ,ะจรัดอย่างนี้ก็สามารถจิตทรงฌานได้ถ้าคล่องอันนี้จะมีความจําเป็นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดใหญ่สําคัญก็คือว่าถ้ามีทุกขเวทนากับร่างกาย อย่างป่วยไข้ไม่สบายมบนจุกน้นเสียดนี่ปวดน้นก็ตามถ้าเวลานั้นเรสามารถรงอาาปางุตทุสติได้ทั้งวทีจารสมาธิกำลังทุกเวทนาจะรู้สึกเบาลงไปมากถ้าจิตเข้าถึงฌานเกือบจะไม่รู้สึกทุกเวทนาถ้าจิตเข้าถึงฌานในสี่มันจะไม่รู้ทุกเวทนาเลยกระบรนการต่อไปประโยชน์ใหญ่ก็คือว่า บุคคลที่คล่องในอนาปานุสติสามารถจะรู้กำหนดเวลาตายของตนเองได้จะตายเมื่อไรตายวันไหนอาการตายไปยังไงจะรู้ได้ทันทีและเวลาจะตายสำหรับท่านใสอ,อนาปานุสตินี้คำว่าหลงตายไม่มีมีทางเดียวว่าถ้ารู้เวลาถึงเวลาจะตายท่านจะเลือกทางของท่านว่าเวลานี้ท่านจะไปเสวั์หรือไปพมโลกหรือปนิพาน เป็นหน้าที่ของท่านจะเลือกแล้วก็ได้ตามความประสงค์อันนี้ถือว่าเป็นคุณประโยชน์ก็บอนาปานลติสําหรับอนาปาลติก็หมดเวลาจะพูดต่อที่ไปก็ขอแนะนําบรรดาญ,ญาโยมบริษัทในด้านมโนยิธิคําว่ามโนยิธิแปลว่ามีทิ์ทางใจเห็นยังมีคนเก่ามากนะงนเป็น,น้นว่าการปฏิบัติ ่อนที่ภาวนาทั้งหมดตั้งแต่บัดนี้ไป็นไปขอบรรดาญ,ญาโย,โยนทั้งหมดทําใจตามนี้ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงด้วยปัญญาว่าการเกิดในนษส์โลกมันเต็มไปได้วยความทุกข์ความหิวก็ทุกข์ความกระหายก็ทุกข์ความแก่ก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สมบายก็ทุกข์ ความปรารถนาไม่ค่อยสมหวังก็ทุกขความรักพลาดจากของรักของยอบใจก็ทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็ทุกขโลกนี้ทั้งหมดมันมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขก็คิดต่อไปว่าคนอย่างเราเนี่ยคนจะมาโลกนี้อีกไหมถ้าเป็นคนที่มีปัญญาจริงๆพราะหรือพอมีปัญญาอยู่บ้างไม่โง่เกินไป เขาก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้โลกที่มันเต็มด้วยความทุกข์อย่างนี้ไม่น่าจะมาอีกก็ตัดสินใจว่าถ้า่รงกายตายเท่านี้เราไม่มาโลกนี้ถ้าไม่มาโลกนี้เราจะไปโลกไหนไปเทวโลกเทวโลกกับพรมโลกมีความสุขจริงแต่ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาใหม่ท่านที่ได้พัญมโนยิธิธแล้วจะอยทราบ ว่าก่อนจะมาเกิดเป็นคนแล้วสมัยก่อนเราเคยเกิดเป็นเทวดากันบ้างเคยเกิดเป็นนางฟ้าบ้างเคยเกิดเป็นพรหมบ้างเ,เกิดเป็นคนหลายหลายชาติแต่ใน,นที่สุดแล้วก็อยู่ที่นั่นไม่ได้ต้องมาทุกข์ใหม่เท่านี้พ่อะไรเพราะเราไม่หมดกี่เลสเพราะเราจะติดความโง่อยู่คือติดโลกฉะนั้นเราก็คิดในใจว่าไอ้โลกที่เต็มด้วยความทุกข์อย่างนี้เราขอตัดความโง่เลิกไม่ต้องการมันอีก แล้วไม่ต้องการเทวดาหรือผมเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานหลังจากนั้นก็ภาวนาวันมะพระทะเวลาให้ใจเข้านึกว่านามะเวลาให้ใจออกนิวพระทะอย่าลืมว่าเวลาที่ให้ใจเข้าจะออกก็ปล่อยอารมณ์ตามสบายองอใจครับรับทราบถูกก็จะภาวนาประมาณสิบนาทีต่อน,นั้นไปก็มีคนเข้าไปสอนเข้าไปแนะนํา เขาจะแนะนําในการตดกิเลสในช่วงระยะมีคนเข้าไปแนะนํานี่เขบมรดาญายโยมพุทธบริษัททุกทคนเลิกภาวนาทันทีและก็ไม่สนใจกรรมณ์ใจเขาออกตั้งใจรับฟังคําแนะนําขณะที่รับฟังคําแนะนําของเขาอยู่จิตจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตสะอาดเมื่อกิเลสมันพ้นไปจิตก็สะอาดอารมณ์เป็นที่ก็เกิด ในเมื่ออารมณ์ความเป็นทิพย์เกิดอารมณ์ความเป็นทิพย์เกิดครูเขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผูใ้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างเขาถามเรื่องเทวดาหรือนงางฟ้าเรือ่องพรหมให้ถือความรู้สึกเป็นสําคัญแก่ถือลูกตาเพราะทิพยญญานไม่ใช่ลูกตาหเห็นมีความรู้สึกมีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ให้เชื่ออารมณ์แรกของจิตที่มีความรู้สึก แล้วก็ถามว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างถ้าความรู้สึก,กมีให้ตอบว่ามียืยังตัวแล้วถามว่าท่านบนนั้นเป็นหญิงหรือชายก็ตอบตามความรู้สึกถ้าก็ถามว่าท่านบนนั้นแต่งตัวเสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้นเขาจะนด้นาให้ไปพระจุลามณีจิริสถานและไปนิพพานในสหรบคนใหม่คนเก่าก็จะพาท่องเที่ยวไปตามพบต่างๆแถมระรึกชาติได้ และตอนนี้ไปขวันดาญาติโยมพระบริษัทสัจคนหันหน้าไปทางพุทตรูตั้งใจสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐาน